กับการแสดงของโรงเรียนชะอวดวิทยาคาร ที่ม่วนคักม่วนหลายเด้อจ้าเด้อ
สำหรับภาคอีสานสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหก ผู้เฮาผู้นำเชียร์และกองเชียร์โรงเรียนชะอวดวิทยาคารขอเอ่ยคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาเจินเอ่ยบอกสลัง ให้ฟัง โอ้ยเอ้ยเอ้ยตอนนี้เฮาน้องสาวก็แม่ ตัวหนุ่มรถแห่แค่เคยคำหวานตามมา สาวบ้านถึงโยกอีนายสีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไทยได้มาพบพา อยากบอกเด็กบอกรักตากะแตนกับเข้าเวลา เด็กเด็กรักเด็กแค่เด็กละเมงถึงทุ่งกุลาเพื่อเอ่ยขอโบกีนา ว่าจาและบอกสลาย สามสี่
ชาวา หัวไว
มือใหญ่ ใจกว้าง เร็วมาก สาวบ้านในสามคนหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้หนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้หนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้เฮ้เฮ้หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งเฮ้หนึ่งเฮ้หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขาวแดงกับพอพอก็น้องพี่ สถาบันเราสีแดง
สีเดียว
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองดูเชียร์ดูเชียร์ดูเชียร์ดูเจดูเจมีความสุขไว้สุขไว้สุขไว้ดูเจดูเจมีความสุขเวดูเวดูเวดูเจดูเจแห่งน้ำเจเด็กเด็กเชียร์กูเด็กกัน หนึ่งสองสามสี่
โซ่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 
จ้าจ้าจ้าโซ่โซ่จ้าจ้าโซ่โซ่จ้าจ้าเอาไปข้าวไปข้าวเจ้าเจ้าเจ้า
ฮิวได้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 
เอา
ฮิวได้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  เอาเอาฮิวได้ใช่ไหม เป็นอะไรเชียววะ
อาลีกากาอาลีกากาเซเซ
ปาดูปาดูปาดูปา เจ้า
เจ้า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 
ครับสวัสดีครับผมเด็กเด็กที่
ไม่มีปัญหาโอ้โอ้ครับสวัสดีครับผมเด็กเด็กที่ไม่มีปัญหา
ตา
จะบุกบ้านตาจะบุกเอ้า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 
ไว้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  ไว้ไว้ ไอ้ชาวดียังคง
มีนะจะเธอเหนื่อยนะให้มามั่นใจ
จะคอย จะคอย
บอกยังจะคอยรักษามาเจ็บไหม สวัสดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามสี่ห้า
สองสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
ชาวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อ